โลกกลมๆคือสังคมที่กว้างใหญ่มีประสบการณ์มากมายที่รอคอยให้พวกเราออกไปค้นหาความแตกต่างของวัฒนธรรมศาสนาผู้คนภูมิศาสตร์และประวัติศาสตร์ความเป็นมาร่วมออกเดินทางสำรวจความรู้ไปด้วยกัน ใช้เวลาไม่นานแต่ประสบการณ์เยอะ พวกเราเตรียมพร้อมหน้าจอรอดูวันนี้ครูต้นจะพาไปเที่ยวที่ไหนตามมากันเลย สวัสดีน้องๆและท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับ
สวัสดีเพื่อนๆและท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโลกกลมๆกับครูสังคมของหนูครับวันนี้ครูต้นคูนและน้องเฟย์เราทั้งสองคนอยู่ที่บ้านนราศิลป์ซึ่งเป็นสถานที่สืบทอดและเก็บรักษาเครื่องโขนและเครื่องแต่งกายโขนมาตั้งแต่สมัยต้นรัชกาลที่หกจนถึงปัจจุบันครับ
โขนคือการแสดงที่เขาเล่น โดยที่นักแสดงจะต้องสวมหน้ากากใช่ไหมคะครู
หน้ากากที่นักแสดงสวมเรียกว่าหัวโขนครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูของจริงด้านในกันดีกว่าครับ อ่าถึงแล้วบ้านนราศิลป์ครับน้องเฟย์
ค่ะ
เราถอดรองเท้ากันตรงนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
เชิญครับเชิญข้างบนเลย
อ้าว
มามาลูก
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับหายากไหมลูก
ไม่ยากค่ะ
ครับ น้องเฟย์ครับนี่พี่ปูครับเป็นผู้สืบทอดงานศิลปะเรื่องของเครื่องแต่งกายโขนและเครื่องโขนของบ้านนราศิลป์ครับวันนี้ครูต้นคูณขออนุญาตพาน้องเฟย์มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมของไทยเรานะครับพี่ปู
ได้ครับนะ
ครับ
ก่อนก่อนอื่นเดี๋ยวจะเล่าประวัติความเป็นมาของบ้านให้ให้ฟังก่อนเนาะ บ้านเราเนี่ยก่อสร้างมาตั้งสมัยรัชกาลที่หกนะครับโดยคุณแม่ละม่อมสุขสังกรการ
ครับ
ส่วนครูเนี่ยเป็นรุ่นที่สามนะครับส่วนรุ่นที่สองก็คือคุณป้าจินดาปันสบุตรก็คือที่รูปนั่นแหละ นะครับแล้วถามว่าเออที่บ้านเรานี่ทำอะไรบ้างบ้านเราเนี่ยต้อง เริ่มก่อสร้างมาเนี่ยเราก็ทำโขนทำละคร
ครับ
ละครร้องละครเวทีแล้วก็ภาพยนตร์ด้วย
ครับ
อย่างที่เห็นในจอเนี่ยก็เป็นภาพยนตร์หนึ่งที่เราทำเมื่อหกสิบปีที่แล้วแล้วถ้าเผื่อจะถามว่าเอ้ยรู้ได้ไงว่าหกสิบปีแล้วเราก็ดูจากไตเติ้ลน่ะไตเติ้ลก็จะมีชื่อดาราคนนู้นคนนี้อะไรแต่อะไรคราวนี้ดาราที่เป็นนางเอกก็คือเป็นนางเอกของช่องสี่บางขุนพรหมนะครับแล้วบ้านเราเนี่ยก็คือทำ costume เจ้าแรกของประเทศไทย เริ่มตั้งแต่ช่องสี่บางพรมเลยตอนนั้นก็จะทำสามบ้านด้วยกันเนาะ
ครับ ครับครับผม
ก็มีบ้านนราศิลป์ก็จะทำเครื่องแต่งกายแล้วก็บ้านดุยปณีตอันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องดนตรีแล้วก็บ้านนาฏศิลป์สัมพันธ์อันนี้ก็คือตัวแสดงทั้งหมด
ครับ ครับ
นะครับ แล้วบ้านเราก็ยังทำเครื่องโขนให้กับมูลนิธิโขนธรรมศาสตร์โดยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะครับเมื่อตอน สองพั ห้าร้อยสิบเอ็ด แล้วปัจจุบันเนี่ยนอกจากเราจะเป็นบ้านเครื่องแล้วนะครับเราก็เป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมของชุมชนด้วยโดยการสนับสนุนของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม
ครับอืมก็เรียกว่ามีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานแล้วก็ถือว่าเป็นแหล่งในการเก็บรักษาแล้วก็เป็นศูนย์ของการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องแต่งกายโขนและเครื่องโขนด้วย
ใช่ครับและอย่างที่เห็นข้างหลังเนี่ย
ครับผม
ที่เห็นหัวโขนเยอะแยะเลยเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือหัวโขนของครูชิดแก้วดวงใหญ่ของเราเนี่ยก็จะแบ่งเป็นเป็นสองสองข้างบนเนี่ยก็จะเกี่ยวกับพวกพิธีกรรม
ครับ
ส่วนข้างล่างเนี่ยการแสดงแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เอามาแสดงแล้วเพราะว่า อายุเยอะแล้วเพราะว่าประเดี๋ยวชำรุดแต่ว่าที่เก็บไว้เนี่ยก็จะเอาไว้ให้พวกนิสิตนักศึกษาเนี่ยมาดูว่าเออเมื่อก่อนเนี่ยเขาทำหัวโขนกันอย่างไรลวดลายเป็นไงพัสดุอุปกรณ์เป็นอย่างไรใช่ไหมครับอันนี้ก็เอาไว้เปรียบเทียบกัน
ครับ ครับ ครับพี่ปูครับตอนนี้เราอยู่กับเอ่อหัวโขนนะครับอันนี้เป็นตัวละครอะไรครับผม
อ่าหัวโขนอันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นของฝีมือของคุณชิดแก้วดวงใหญ่เหมือนกัน
ครับ
นะครับเรียกว่าลำสูรทำไมเราถึงเก็บรักษาไว้อย่างที่เมื่อกี้นี้พี่พูดนะครับเพราะว่าหนึ่งก็จะได้ให้เห็นว่า
ครับ
พัสดุอุปกรณ์เป็นยังไงการเขียนเพราะว่าการทำหัวโขนเนี่ยก็เหมือนการลายเซ็นฮะของใครของมันอะไรเงี้ย
ครับ ครับ อืมครับ
ถึงแม้จะเป็นแพทเทิร์นเดียวกันแต่ว่ากระบวนการสุดท้ายคือการเขียนลายเนี่ย
ครับ
ก็จะจะไม่ค่อยเหมือนแม้จะมีความหวานแล้วก็อะไรอ่ะของแต่ละคน
ครับ
นะครับแล้วก็อยู่ที่อารมณ์ณเวลานั้นๆด้วย
ปกติแล้วการทำเอ่อเครื่องโขนหรือว่าหัวโขนเนี่ยครับจะต้องมีตำราที่ชัดเจนไหมครับว่าตัวละครตัวนี้จะต้องมีสีอย่างนี้เขี้ยวอย่างนี้จมูกอย่างนี้ตาอย่างนี้
อ่าอันนี้ก็เป็นทริคง่ายๆนะครับการทำเครื่องเครื่องแต่งกายอ่าเราก็ดูจากอ่าหัวโขนเป็นหลักอย่าง
ครับ ครับ
อย่างนี้ที่เห็นนี่สีเขียวใช่ไหมครับ
ครับผม
เครื่องแต่งกายก็จะเป็นสีเขียว
อืมก็คือสีของหัวโขนกับสีของเครื่องแต่งกายจะสอดคล้องกัน
ใช่ครับอย่างม้าลี่สีขาวใช่ไหมครับหรือทศกัณฐ์เนี่ยก็จะเป็นสีเขียวกุมภกันสีเขียวอะไรเช่นนี้
ครับ ครับ
แต่ว่าก็จะมีพระรามกับพระลักษณ์เนี่ยก็ไม่ได้ใส่หน้า
ครับ
แต่เราก็พระรามเนี่ยก็เป็นสีเขียวส่วนพระลักษณ์ก็เป็นเหลืองทอง
ครับ กำลังจะถามพี่ปูอยู่พอดีเลยปกติเวลาเราไปชมโขนก็จะเห็นว่าตัวละครที่จะใส่หัวโขนเนี่ยนะครับก็จะเป็นฝั่งยักษ์กับลิงแต่ว่าตัวที่เป็นมนุษย์กับเทวดานี่ปกติเขามีหัวโขนไหมครับหรือว่าปกติก็จะนิยมใช้ใบหน้าของนักแสดงแล้วก็ใส่เครื่องทรงเข้าไป
ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีมีหน้านะหน้าพระรามหน้าทศแต่พอหลังๆมาเนี่ย ตัวแสดงเนี่ยก็อยากจะโชว์หน้าตัวเองและอยากจะค่อนข้างอึดอัดแล้วก็คนที่เป็นพระพระรามในส่วนมากก็จะ หน้าตาสวยร่ำสวยอยู่แล้วก็มีการโชว์หน้าแต่ว่าถ้าเผื่อเป็นของของโขนสมเด็จโดยพระราชสวนีของของ
อ๋อครับ ครับ
พระพันปีอ่ะ
โขนพระราชทาน
ใช่อันนั้นก็จะให้ พี่ขวด หรือ เนี่ยออกแบบ
ครับ
โดยไปค้นคว้ามาแล้วก็จะเขียนหน้าให้เหมือน
อืม
อย่างเช่นพระรามไม่เห็นว่าว่าจะเขียนสีเขียวนะใช่
อ่าใช่ใช่ครับจะเป็นสีเขียวนวล
ตัวหัวโขนตัวนี้ทำมาจากอะไรเหรอคะ
ด้วยตัวหุ่นเนี่ยทำด้วยกระดาษนะครับเขาเรียกเหมือนกับเปเปอร์วอเช่อันนี้ยังไม่ได้ทาลัก ธรรมดาเนี่ยจะต้องทาลักอีกทีหนึ่งเพื่อเวลาโดนเหงื่อโดนอะไรเนี่ย จะได้ ไม่ไม่ติดหรือว่าไม่ช้ำข้างในนะครับ อันนี้เป็นหัวเก่าหัวเก่านะครับแล้วก็ลายต่างๆเป็นกระจังต่างๆเนี่ยทำด้วยลักนะครับลักแล้วก็มา ใช้เราก็จะมีหินหินเขาเรียกว่าหินชนวนอะแกะแกะทีละดอกทีละดอกแล้วมาแปะนะครับแล้วก็ถึงจะมาปิดทอง ครับ
แล้วสำหรับผู้ชายหรือผู้หญิงเหรอคะ
โดยปกติเป็นผู้ชายแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเลยเขามีโขนผู้หญิง นะครับแล้วตอนหลังก็มาเป็นผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงแต่สมัยเนี้ยตอนนี้ก็มีโขนเด็กโขนเด็กซึ่งเป็นผู้หญิงเล่นกันแล้ว อ่า เพราะนั้นก็ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงแต่ว่าก็ต้องผ่านวิธีการไหว้ครูมาก่อนมีการครอบครู
แล้วโขนแต่ละชนิดนี่ใช้วัสดุเดียวกันหรือเปล่าคะ
อ่าเหมือนกันทั้งหมดนะครับแต่ว่าหมายถึงว่าในรุ่นรุ่นของครูชิดแก้วดวงใหญ่นี่นะครับแต่ถ้าว่าเป็นรุ่นใหม่เนี่ยก็จะ มีหลากหลายเลยบางทีก็เป็นเรซินมั่งเป็นสีโป๊มั่งหรือว่าเป็นอะไรอ่ะพัสดุเทียมมาจากทางญี่ปุ่นอ่ะมามาปั้นอ่ะมันก็มีหลายอย่างบางทีก็เป็นเป็นปูนซีเมนต์ผสมกับ พัสเอกาวแล้วก็ตำให้เข้ากันแล้วก็ใส่ผงบางอย่างลงไปอย่างเงี้ยครับอ่าคราวนี้ประเดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการปักเครื่องโขนเครื่องละครและจะให้ลองหัดปักด้วยดีไหมคะ
ดีค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปทางนู้นเลย อ่าตอนนี้ก็จะมาเกี่ยวกับเรื่องงานหัตถศิลป์แล้วที่เมื่อกี้นี้ตอนพูดว่า หัวโขนสีอะไร ตัวก็จะสีนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็น สีเขียวนี่ก็จะใช้ได้หลายตัวเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นพระรามทศกัณฐ์ อินทรชิตรามสูร เยอะแยะไปหมดที่เป็นหัวสีเขียวไว้ใช้ได้หมดแต่ว่าถ้าเป็นสมัยเนี้ยเขาก็จะแยกลายค่อนข้างชัดเจนว่าอันนี้เป็นฝ่ายของพระนี่ก็จะเป็นลาย
ครับ
กนกเป็นพุ่มเข้าบินถ้าเปิดเป็นพวกยักษ์นี่ก็จะเป็นลายในพวก เป็นหน้าสิงห์นะครับ ลองลองยกสิครับหนักไหม
หนักค่ะ
เออ <laughs> ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำไมบ้านเราถึงมีลายป่าขึ้นมาเพื่อจะได้ลดน้ำหนักลงมาแต่ว่าถ้าเกิดไปแสดงหน้าพิธีนั่งหรืองานใหญ่ๆเงี้ยเราก็ยังใช้ลายไทยเหมือนเดิม
เดี๋ยวช่วงนี้จะให้น้องเฟย์นะครับได้เรียนรู้การปักผ้าจากพี่จุ๊บนะครับ
วันนี้นะคะจะมาแนะนำทำลายไทยนะคะพุ่มข้าวบินส่วนอุปกรณ์นั้นน่ะเราก็จะมีมีด้ายนะคะก็มีเข็ม นะคะแล้วก็จะมี ดิ้นข้อเพื่อที่จะล้อมลายนะคะล้อมลายกรรมวิธีเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาถมด้วย มามาหนุนด้วยเชือกแล้วก็จะถมด้วยดิ้นนะคะส่วนตอนนี้ พี่จุ๊บก็จะสอน ให้น้องเฟย์ทำนะคะเพื่อที่จะล้อมดิ้นข้อก่อนเป็นอันดับแรกนะคะอ่าขั้นตอนแรกเลยค่ะทิ่มขึ้นมาอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ลงแล้วก็ทิ่มลงไปเพื่อที่จะล็อกลายนะคะให้อยู่นะคะส่วนตรงไหนที่เป็น ลายตรงแหลมๆนะคะน้องเฟย์จะต้องล็อกสองทีนะคะ อ่าขดไปเรื่อยๆเลยค่ะขดตามลายไปเลย
ระหว่างที่น้องเฟย์กำลังปักผ้าอยู่นะครับครูต้นคูณมีศิลปะการแสดงซึ่งเป็นมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมของไทยเราอีกชิ้นหนึ่งครับซึ่งน่าสนใจนั่นก็คือละครชาตรีเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับละครชาตรีกันครับ
เดิมเนี่ยละครชาตรีเขาก็บอกว่าเป็นละครเล่เป็นเป็นละครชนิดแรกเลยของวงการละครไทยโขนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ เล่นกัน คือตะเวนเล่นไปเรื่อยๆไม่มีปลูกโลงไม่มีอะไรแล้วก็ไม่มีเครื่องทรงไม่มีการแต่งกายอะไรทั้งสิ้นก็นุ่งโจงกระเบนผ้าไทยมีนักแสดงเล่นอยู่สามคนเป็นผู้ชายล้วนนะคะแล้วเรื่องเนี่ยก็นึกเรื่องขึ้นเองเหมือนเหมือนเล่นเรื่องลิเกอย่างเงี้ยอยากจะเล่นเรื่องอะไรก็เล่นเพราะว่าตัวแสดงมีแค่สามคน นะคะอันนั้นอะคือละครชาตรีโบราณนะคะแล้วก็มันก็มีวิวัฒนาการของมัน มาเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นละครชาตรี ปัจจุบันแต่ก่อนที่จะเป็นละครชาตรีปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีประวัติว่า ประมาณ อยุธยา นะคะลงไปปราบกบฏตรงภาคใต้แล้วก็จะมีครูในราชสำนักลงไปสอนตรงนั้น แต่มันจะเป็นโนรา เรายังไม่เรียกว่าละครชาตรี เล่นเป็นเรื่องเป็นราวโดยเอาบทละครกรุงเก่าของอยุธยาไปเล่นคือพระสุทนมโนราอะไรอย่างเงี้ย
จากฝั่งถนนหลานหลวง เข้าซอยเล็กๆ มีชื่อเรียกว่า ตรอกละคร ชื่อนี้ได้มาจากที่ชุมชนแห่งนี้มีความเกี่ยวข้องกับการแสดงทางด้านศิลปวัฒนธรรมไทยอยู่หลายแขนง โดยเฉพาะละครชาตรี
อีกครั้งหนึ่งวิวัฒนาการที่ว่ามาถึงบางกอกเนี่ยก็คือสมัยรัชกาลที่สาม ที่พวกโนราชาตรีตามกองทัพขึ้นมาเป็นไพร่หลวงเกณฑ์บุญ มาอยู่ตรงตอกละครนี้ ล้นเกล้ารัชกาลที่สามเนี่ยก็ได้ทรงประทานที่ตรงนี้ แต่ว่าไม่ได้ให้เป็นกรรมสิทธิ์ให้อยู่ทำมาหากินถ้ามีงานหลวงให้ไปช่วยงานหลวงตามความถนัดแต่ถ้าไม่มีก็ประกอบอาชีพทำมาหากินตามที่ตัวเองถนัด ศิลปินโนราชาตรีอยู่ตรงนี้ก็มาปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อที่จะแสดงได้ บวกกับละครนอกของบางกอกที่เคยมี ก็เลยบัญญัติศัพท์ขึ้นมาใหม่กลายเป็นละครชาตรี ตั้งแต่รัชกาลที่สามมานะคะตอกนี้ค่ะ
บ้านไม้กึ่งปูนเก่าๆหลังนี้ นอกจากเป็นที่พักอาศัยแล้ว ยังเป็นสำนักงานของละครชาตรี คณะจงกลโปร่งน้ำใจ ซึ่งชาวคณะทุกคนจะมารวมตัวกันทำกิจกรรมร่วมกัน ในหลากหลายรูปแบบ อีกทั้ง ยังเป็นเสมือนสถานที่ที่ใช้ถ่ายทอดความรู้ในด้านการแสดงละครชาตรี ศิลปะอื่นๆที่เกี่ยวข้อง และยังมีการฝึกวิชาชีพให้กับเยาวชน นักเรียน นักศึกษา และกลุ่มคนที่สนใจอีกด้วย
น้องๆและท่านผู้ชมทางบ้านก็คงจะรู้จักกับละครชาตรีมากขึ้นแล้วนะครับตอนนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าน้องเฟย์ปักผ้าเป็นยังไงบ้างน้องเฟย์ปักผ้าสนุกไหมครับ
สนุกมากเลยค่ะ
อย่างนี้ต้องขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของพี่จุ๊บแล้วนะครับเนี่ย
ยินดีค่ะ
น้องเฟย์ครับถ้าน้องเฟย์ปักผ้าเป็นแล้วไหนลองอธิบายให้คุณครูแล้วก็น้องๆและท่านผู้ชมทางบ้านฟังสิครับว่าสรุปแล้วการปักผ้ามีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
ก็อย่างแรกก็ต้องล้อมลายค่ะ
ครับ
แล้วก็หนุนลายค่ะ แล้วก็ถมลายเข้าไปค่ะ
อ๋อเก่งมากๆเลยถูกต้องไหมครับพี่จุ๊บ
ถูกต้องเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวครั้งหน้าต้องให้น้องเฟย์มาปักผ้าทั้งผืนเลยนะครับ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับเลยค่ะ
ระหว่างที่น้องเฟย์กำลังปักผ้าต่ออยู่เราไปทำความรู้จักกับละครชาตรีเพิ่มขึ้นดีกว่าครับ
คณะจงกลเนี่ยดั้งเดิม ก็คือครูหมูเนี่ยเป็นทายาทรุ่นที่สี่ ดั้งเดิมก็ตั้งแต่สมัยทวดถูกไหมคะทวดแล้วก็มาปู่ย่าตายายแล้วมาพ่อแม่แล้วมาครูหมู เดิมเนี่ยเราเป็นละครชาตรีสองสาย ทางฝั่งคุณตาฝั่งทวดทางคุณตาเนี่ยเป็นละครชาตรีอยุธยา นะคะส่วนฝั่งทวดทางคุณยายเนี่ยเป็นละครชาตรีมาจากพัทลุง แต่คนละครชาตรีโบราณเนี่ยไม่ใช่เล่นละครชาตรีอย่างเดียวจะต้องปรับตัวเพราะว่าที่เขาเรียกว่าหาเช้ากินค่ำเต้นกินรำกินถูกไหมคะถ้ามีงานก็มีเงินพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นเขาก็สามารถแสดงลิเกได้นะคะเอ่อเชิดหุ่นกระบอกได้เล่นละครชาตรีได้ทำขวัญนาคได้ทุกอย่างเขาจะต้องเป็นหมด มาก่อตั้งคณะละครจงกลจริงๆเนี่ยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่เรามีโอกาสได้เข้าแสดงประจำที่พระพรหมเอราวัณ เราถึงได้ตั้งคณะของเราอย่างเป็นทางการซึ่งก็สี่สิบกว่าปีมาแล้ว
โครงการของกศน.ที่มีห้องเรียนอยู่ในบริเวณ
นะโมสามจบพร้อมกัน
วัดสุนทรธรรมทานหรือวัดแคนางเลิ้ง
จะเน้นโครงนี้นะ จะเน้น
เป็นอีกกิจกรรมหนึ่ง
สายตามองตรงไปข้างหน้า
ที่ให้เยาวชนและคนที่สนใจได้เข้ามาศึกษาหาความรู้และฝึกปฏิบัติจริง
ไม่มองต่ำหรือมอง เขาเรียกว่าดัดหลัง เปิดคาง ยืดตัวขึ้น จะมีความรู้สึกว่าก้นเราเนี่ยจะลอยลอยไม่ติดพื้น ส่วนที่ติดพื้นที่สุดก็คือจะเป็นช่วงหน้าขา รีบทำหรือว่าพยายามให้มันชนกันในวันนี้เลยไม่ใช่ ค่อยๆค่อยๆเอาเข่าบังคับ เดี๋ยวมันจะค่อยๆอ่อนเข้ามา ที่กศนเนี่ยเขาจะมีครูภูมิปัญญาหลายแขนง ไม่ว่าจะเป็นการทำสบู่ถูกไหมคะ การพับผ้าการอะไรอย่างเงี้ย หนึ่งในนั้นนะละครชาตรีเนี่ยมันเป็นของดีบ้านฉันอยู่ตรงนี้ แล้วเขาเขาก็เห็นว่าครูหมูมีศักยภาพ
ก็ต้องสวยงาม นิ้วโป้งก็ต้องอยู่ข้อสุดท้าย
ที่จะสามารถ
ของนิ้วชี้ไม่ใช่จิกเป็นแบบนี้
ต่อยอด ให้เยาวชนได้
หลังต้องตึง
มันก็จะมีเด็กของกศนเองที่เอา
พอเราละครขึ้นมามันจะสง่าก็พยายามชิดให้มากที่สุด
เอ่อไม่ได้บังคับเขากศนแล้วแต่ใครสมัครใจมาเรียน แล้วก็กลุ่มเด็กของครูหมูที่มีอยู่ดั้งเดิม แล้วบวกกับประชาชนทั่วไปนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเยาวชนนะ เป็นผู้ใหญ่ก็ได้มาเรียน แล้วในโครงนั้นน่ะเขาก็บอกว่าให้สอนเกี่ยวกับ
แสดงความมั่นใจ
ละครชาตรี จะจะในส่วนไหนก็ได้องค์ประกอบยังไงก็ได้ แล้วเราก็มาคิดไงว่าเด็กบางทีเด็กเล็กอ่ะมันมาร้องรำอย่างเดียวบางทีมันอาจจะเบื่อก็ได้ แล้วก็ ให้เขามีเอ่ออะไรทำที่มันสนุกสนาน เพราะอย่าลืมว่าเด็กบางคนน่ะชอบละครชาตรีก็จริง แต่ว่าไม่ได้ชอบรำมากมาย ไม่ได้ชอบร้องมากมาย อาจจะไปชอบดนตรี อาจจะไปชอบปักเครื่องละครอะไรต่ออะไร เราก็เลยมีกิจกรรมหลากหลายให้เขาทำ
เนี่ยเออให้สนิท
ตอนนี้กิจกรรมของเราก็จะมีทั้งการการสอนละคร สอนรำสอนร้อง ทำอุปกรณ์สินค้าทางวัฒนธรรมควบคู่กันไป
จากเกียรติบัตรและรางวัลอันทรงเกียรติมากมาย แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น ทุ่มเท และเสียสละของครูหมู ที่พร้อมจะสืบสานศิลปะวัฒนธรรมของละครชาตรีพื้นบ้าน ให้คงอยู่ และถ่ายทอดวิชาความรู้ไปสู่เยาวชนคนรุ่นใหม่ ได้นำไปต่อยอดและเผยแพร่ในอนาคตอีกด้วย
ปะปะปะ ปะโทนปะปะโทนโทนปะโทนโทนปะปะโทนโทนปะโทนโทนปะปะโทนโทนปะโทนโทนปะโทนปะปะโทนปะปะไปโทนปะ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 โทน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 
บุ๋มบิ๋มเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่อีกคนหนึ่งที่มีความสนใจในการแสดงละครชาตรีมาตั้งแต่ยังเด็ก
ค่ะก็ตั้งแต่หนูอยู่อนุบาลเลยค่ะก็ได้เข้าชมรมนาฏศิลป์ของโรงเรียนค่ะของโรงเรียนตอนประถมค่ะแล้วก็ตอนประมาณสักป สี่ ค่ะก็มีเหมือนโครงการนะคะของคณะจงกลก็คือของครูหมูค่ะเข้ามาสอนที่โรงเรียนหนูก็เลยได้รู้จักกับครูหมูค่ะแล้วก็จากนั้นก็ได้ทำงานกับครูหมูเรื่อยๆค่ะ
บุ๋มบิ๋มยังได้นำความรู้ความสามารถในการแสดงละครชาตรีไปใช้แสดงในงานกิจกรรมต่างๆ อีกทั้งนำไปต่อยอดทางด้านการศึกษาและหารายได้พิเศษเพื่อแบ่งเบาภาระของครอบครัว
หลังจากที่หนูได้รับคัดเลือกเป็นยุวทูตใช่ไหมคะ หนูก็ได้มาแสดงกับครูหมูเรื่อยๆค่ะ ลำซัดค่ะ แรกๆจะเป็นแบบลำซัดปกติค่ะป หก หนูก็ได้ทุนเป็นทุนจบถึงปริญญาตรีเลยค่ะ หนูก็ทำพอร์ตค่ะ ไปยื่นกับวิทยาลัยนาฏศิลป์ค่ะ ตอนนั้นหนูได้โควต้าค่ะ ก็เลยเอาพอร์ตไปยื่นแล้วก็โชว์ความสามารถพิเศษให้เขาเห็น แล้วก็ได้ผ่านเข้าวิทยาลัยนาฏศิลป์ค่ะ แล้วหนูก็เรียนกับครูหมูมาเรื่อยๆค่ะ
แพรวเป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับการส่งเสริมจากครอบครัวในด้านการแสดง เธอได้มีโอกาสเรียนรู้การแสดงในหลายๆด้าน แต่เมื่อได้มีโอกาสได้มาเรียนรู้ละครชาตรีพื้นบ้านกับครูหมู ก็เกิดความชื่นชอบ และมีโอกาสได้ร่วมแสดงในงานสำคัญสำคัญ
ที่ภูมิใจเลยก็คือได้ไปแสดงละครชาตรีต่อหน้าพระพักตร์สมเด็จพระเทพค่ะ ที่มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ก็เป็นได้เรียเอ่อเรียกว่าเป็นเด็กมือสมัครเล่นในละครชาตรีที่ได้ได้รับโอกาสเอ่อคุณครูได้เลือกไปเล่นกับผู้แสดงอาวุโสหลายๆท่านค่ะ ก็เป็นสิ่งที่ภูมิใจมากๆค่ะ
เมื่อกี้นี้เราดูหัวโขนทางด้านนู้นเลยใช่ไหมครับ อันนั้นเป็นเกือบเกือบร้อยปี แต่หัวทางนี้ก็จะเป็นหัวใหม่ อันนี้ก็เป็นหัวชุดสำหรับกรรมพิธีเหมือนกัน
ค่ะ
ที่ให้เห็นอย่างเงี้ยเราจะได้เปรียบเทียบได้ว่างานเก่ากับงานใหม่อ่ะมีความต่างกันอย่างไรนะครับ
แล้วเด็กๆอย่างเฟย์จะมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยยังไงบ้างคะ
อ๋อช่วยได้ดิครับ อย่างเช่นวันนี้ก็ได้ร่วมอนุรักษ์แล้ว อย่างเช่นมาหัดบัตรเครื่องโขนเครื่องละครนะแต่จริงๆอยากจะให้มาทุกวันเสาร์เลยนะ ไหนๆก็มาถึงบ้านนี้แล้วนะครับก็จะมีของที่ระลึกให้นะครับก็เนี่ยเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมอันนี้เป็นโขนฉบับเยาวชนนะครับนี่ หนึ่งเล่มแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโครงการดีเด่นซึ่งทางบ้านนราศิลป์นี่ก็ได้นี่อีกหนึ่งเล่มและก็อันนี้เป็นเล่มใหญ่นะครับ ให้ทั้งสามเล่มเลยเพื่อจะได้เอาไปศึกษา ดีไหมครับ
ดีค่ะ
น้องๆและท่านผู้ชมทางบ้านครับทุกวันนี้โขนไม่ใช่แค่มรดกของชาวไทยแล้วนะครับเพราะองค์การยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนให้โขนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปัจจุบันโขนจึงถือได้ว่าเป็นมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมที่ได้รับการยอมรับทั้งในหมู่ชาวไทยและในหมู่ชาวโลกครับและวันนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณพี่ปูมากๆนะครับที่สละเวลามาให้ความรู้กับผมแล้วก็น้องเฟย์ครับแล้วก็เชื่อว่าวันนี้น้องๆและท่านผู้ชมทางบ้านคงจะได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องเครื่องโขนเครื่องละครแล้วก็เห็นคุณค่าของมรดกศิลปะวัฒนธรรมไทยของเรามากๆครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ
น้องๆ และท่านผู้ชมทางบ้านครับ สาระการเรียนวันนี้เป็นเรื่องวัฒนธรรมไทยที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในสังคมไทย แบ่งออกเป็นสี่ประเภท ได้แก่ คติธรรม วัตถุธรรม เนติธรรม สหธรรม คติธรรม หมายถึงวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับหลักการดำเนินชีวิต ซึ่งได้มาจากหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เช่น ความมีเมตตากรุณา ความกตัญญูกตเวที ความซื่อสัตย์สุจริต ความขยันหมั่นเพียร วัฒนธรรมด้านคติธรรม ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในสังคม คือช่วยสร้างความสงบสุขให้เกิดขึ้นในจิตใจ นำไปสู่การปฏิบัติตนที่ถูกต้องดีงาม วัตถุธรรม หมายถึงวัฒนธรรมที่สามารถมองเห็นและสัมผัสได้ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ เช่น บ้านเรือน ยานพาหนะ เครื่องมือเครื่องใช้ เครื่องแต่งกาย วัฒนธรรมด้านวัตถุธรรม เป็นสิ่งที่เกิดจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษและสืบทอดกันมา เช่น การสร้างบ้านทรงไทย เครื่องจักสาน นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีต่างๆ ที่ประดิษฐ์ขึ้นเพื่อช่วยอำนวยความสะดวก เพื่อให้เกิดความสวยงาม และเพื่อสร้างความบันเทิง เนติธรรม หมายถึงวัฒนธรรมทางกฎหมาย เพื่อบังคับและควบคุมพฤติกรรมของสมาชิกในสังคม ให้อยู่ในระเบียบแบบแผน ไม่ทำผิดกฎหมาย ผู้ที่ฝ่าฝืนจะได้รับโทษตามที่กฎหมายกำหนด ถ้าสมาชิกทุกคนในสังคมปฏิบัติตามกฎหมาย สังคมก็จะสงบสุข ไม่เกิดความวุ่นวาย วัฒนธรรมด้านเนติธรรม ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในสังคมดังนี้ ควบคุมพฤติกรรมของบุคคลให้อยู่ในระเบียบแบบแผนที่ดีงาม และไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลอื่น คุ้มครองและรักษาชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ซึ่งถ้าไม่มีกฎหมายมาควบคุม จะทำให้ขาดความปลอดภัยในการดำเนินชีวิต สร้างความระเบียบเรียบร้อยในสังคม สหธรรม หมายถึงวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อกันและการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคม เช่น มารยาทไทย ขนบธรรมเนียมประเพณีไทย วัฒนธรรมด้านสหธรรม ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในสังคม คือ หล่อหลอมบุคลิกภาพที่ดีให้แก่สมาชิกของสังคม สร้างความสามัคคี ก่อให้เกิดความผูกพัน สร้างความเป็นปึกแผ่นให้แก่สังคม ทำให้เกิดความสัมพันธ์และการพึ่งพาอาศัยกัน
วันนี้มาเที่ยวกันที่บ้านนราศิลป์น้องเฟย์มีโอกาสได้ปักผ้าด้วยรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกสนุกและก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
แล้วน้องเฟย์รู้สึกยังไงครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์และรักษาวัฒนธรรมไทย
รู้สึกดีค่ะ เพราะว่าวัฒนธรรมไทยของเราเนี่ยจะได้ไม่สูญหายไปค่ะ
ดีมากเลยครับและครูต้นคูณก็หวังว่าน้องๆและท่านผู้ชมทางบ้านจะเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์และรักษามรดกทางศิลปะวัฒนธรรมไทยของเราให้คงอยู่สืบไปนะครับและสำหรับในครั้งหน้าครับครูต้นคูณจะพาน้องๆและท่านผู้ชมทางบ้านไปพบกับกิจกรรมอะไรน่าสนใจและน่าสนุกขนาดไหนอย่าลืมติดตามกันได้ในรายการ
โลกกลมๆกับครูสังคมของหนู
สำหรับวันนี้ครูต้นคูณและน้องเฟย์ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย